สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกับครูหนิงนะคะ วันนี้จะมาเรียนในสาระเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผลิตสินค้าและบริการเป็นยังไงเดี๋ยวไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะ เราจะต้องกินอาหารเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ เสื้อผ้าก็ต้องสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกายและให้ความอบอุ่นนั่นเองนะคะ ยาสีฟัน ยาสระผมนะคะ สบู่หรืออะไรต่างๆ เราก็ต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา หรือบางครั้งนะคะ เราไปใช้บริการรถโดยสารรถประจำทางนะคะ และมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่เรานำมาใช้นะคะ เราเรียกผู้ที่ผลิตสินค้าหรือนะคะ ทำสิ่งต่างๆมาให้เราใช้เนี่ยเรียกว่าผู้ผลิตสินค้าและบริการนะคะ และเรียกวิธีการทำหรือสร้างสิ่งของนั้นๆเรียกว่าการผลิตสินค้าและบริการนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ชาวนานะคะมีหน้าที่ปลูกข้าวหรือผลิตข้าวขึ้นมานะคะ ชาวสวนปลูกผลไม้หรือมีหน้าที่ผลิตผลผลไม้ออกมานะคะ แม่ค้าทำอาหารขายก็คือเป็นผู้ผลิตข้าวแกง แกงต่างๆ หรือกับข้าวที่เรานะคะนำมาบริโภคนะคะ บุคคลเหล่านี้เราเรียกว่าผู้ผลิตสินค้านั่นเองนะคะ หมอมีหน้าที่รักษาคนป่วย ครูมีหน้าที่สอนหนังสือและพนักงานขับรถก็มีหน้าที่ส่งผู้โดยสารใช่ไหมคะ หมอครูและพนักงานขับรถนะคะ เรียกว่าเป็นผู้ให้บริการนั่นเองนะคะ ชาวนา ชาวสวน แม่ค้า หมอ ครู และพนักงานขับรถนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาข้างต้นให้ฟังนะคะ ก็คือเรียกว่าผู้ผลิตสินค้าและบริการนะคะ นักเรียนคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าและบริการเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ ไปดูความหมายเลยค่ะ สินค้าและบริการหมายถึงสิ่งของหรือความสะดวกสบายต่างๆนะคะ ที่ผู้ผลิตได้ทำขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อสนองความต้องการของผู้ใช้หรือผู้ บริโภคนั่นเองว่าง่ายๆนะคะ ผู้ผลิตนะคะ ต้องการที่จะผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อขายให้กับผู้ซื้อนะคะ เขารู้ว่านะคะมนุษย์คนเราจะต้องใช้สินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันยาสระผมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า นะคะ สิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนะคะ ผู้ผลิตเนี่ยทราบนะคะว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องกินต้องใช้นั่นคะก็เลยผลิตสินค้าขึ้นมานะคะ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้นำไปใช้ตอบสนองต่อความต้องการของตนเองให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วผู้บริโภคล่ะคืออะไรนะคะ ผู้บริโภคก็คือว่าง่ายๆก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าหรือนำสินค้าและบริการไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ เช่นนะคะ คุณแม่ไปหาหมอ คุณแม่เป็นผู้บริโภค คือเป็นผู้ใช้บริการทางการแพทย์นะคะ ผู้ซื้อหรือผู้ไปใช้บริการเนี่ยเรียกว่าผู้บริโภคนั่นเองนะคะ หนูนาซื้ออาหารนะคะมารับประทานที่โรงเรียนนะคะ หนูนาก็เป็นผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เพราะหนูนาเนี่ยได้ซื้อสินค้านะคะมาก็คืออาหารนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ พี่เอไปซื้อคอมพิวเตอร์นะคะ พี่เอก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกัน เพราะพี่เอเนี่ยเป็นผู้ไปซื้อสินค้านะคะ ก็คือซื้อคอมพิวเตอร์มานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ทรัพยากรการผลิตหรือการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องนะคะมีกระบวนการผลิตนะคะ เพื่อให้เกิดสินค้านะคะ เพื่อไปให้ผู้บริโภคนะคะ ได้ซื้อได้ขายกันนะคะ ในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ที่ดินนะคะ สอง ทุน สาม แรงงาน และสี่ ผู้ประกอบการนะคะ เวลานะคะเราจะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมีสี่ปัจจัยนี้ขึ้นมานะคะ อันดับแรกนะคะ จะต้องมีที่ดินนะคะ เราจะต้องมีทุน เราจะต้องมีแรงงานการผลิต และก็มีผู้ประกอบการหรือผู้ดูแลกิจการการผลิตของเรานะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ ที่ดินคืออะไรคะ ว่าง่ายๆ สมมุติเราจะตั้งร้านขายของหรือร้านกาแฟสักร้านนะคะ เราจะต้องมีที่ดินก็คือที่ตั้งของร้านนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ สอง จะต้องมีทุนนะคะ ทุนในที่นี้นะคะ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการผลิตสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องจักรอาคารสถานที่นะคะ คำว่าทุนในที่นี้อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีก่อนคือเงินนะคะ เราก็เอาเงินเนี่ยนะคะ มาแปลงให้เป็น อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เกิดสินค้า เช่น ครูมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทนะคะ ครูต้องการสร้างโรงงานผลิตเสื้อผ้านะคะ ครูก็ต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนให้เป็นอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้เกิดการผลิตเสื้อขึ้นมานะคะก็คือสิ่งเหล่านั้นนะคะเรียกว่าทุนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเข็มด้ายนะคะโต๊ะเก้าอี้จักรเย็บผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดเป็นเสื้อผ้าขึ้นมาได้เรียกว่าทุนทั้งหมดนั่นเองนะคะ แรงงานนะคะแรงงานคือใครก็คือนะคะผู้ที่นะคะทำให้เกิดสินค้านั้นขึ้นมานะคะเช่นโรงงานของเรามีแรงงานทั้งหมดสองร้อยชีวิตนะคะก็คือคนที่ทำให้เกิดนะคะเป็นสินค้าขึ้นมาเป็นเสื้อผ้าเป็นโรงงานเสื้อผ้าของครูเนี่ยขึ้นมาได้นะคะจะต้องมีแรงงานนะคะแต่ละคนก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปบางคนก็รับหน้าที่ออกแบบนะคะรับหน้าที่เย็บรับหน้าที่แพ็คใส่ถุงใส่กล่องนะคะทุกคนล้วนแล้วแต่เรียกว่าแรงงานทั้งหมดนะคะแรงงานในที่นี้ก็คือนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานใช้สมองคิดก็ถือว่าเป็นแรงงานใช้แรงกายในการทำในการผลิตก็ถือว่าเป็นแรงงานเหมือนกันนะคะ สุดท้ายคือผู้ประกอบการว่าง่ายๆก็คือเป็นผู้นะคะผู้ที่ลงทุนหรือเจ้าของกิจการนั่นเองนะคะจะต้องมีสี่อย่างนี้นะคะในการผลิตสินค้าคืออะไรทวนอีกรอบนึง ที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการนะคะ ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยอ่ะให้นักเรียนสังเกตก่อนว่าเขาขายอะไร อ่าน่าจะเป็นอะไรคะ กล้วยแขกหรือกล้วยทอดนั่นเองนะคะสิ่งแรกเลยหนึ่งคือที่ดินที่ครูบอกจะต้องมีที่ตั้งของร้านนะคะว่าเราจะขายที่ไหนนะคะสองคือแรงงานนะคะสาม คือทุนและสี่คือผู้ประกอบการนักเรียนดูนะคะ ที่ดินคืออะไรคะก็คือที่ตั้งของร้านขายกล้วยทอดนั่นเองนะคะสมมุติว่านักเรียนจะตั้ง ร้านกล้วยทอดของนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ไหนนักเรียนก็ต้องไปหาที่ดินนะคะเช่นนักเรียนอาจจะตั้งใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าของนักเรียนนะคะสองเลยจะต้องมีแรงงานแรงงานร้านของเราอาจจะเป็นร้านเล็กๆนะคะอาจจะมีแค่แม่ค้าแค่คนเดียวก็คือถือว่าเป็นแรงงานนะคะ สามคือทุนนะคะทุนคืออะไรนะคะอะไรบ้างล่ะที่ทำให้เกิดเป็นกล้วยทอดหรือกล้วยแขกขึ้นมานะคะทั้งหมดที่อยู่ในร้านเรียกว่าทุนทั้งหมดนะคะอ่าดังตัวอย่างเช่นกล้วยน้ำมันกระทะมะพร้าวนะคะแป้งถุง อาจจะมีมากกว่านั้นใช่ไหม เช่นอะไร ตะหลิว เตา เตาแก๊ส โต๊ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้ว แต่เรียกว่าทุนทั้งหมดเลยที่นำมาลงทุนนะคะ สี่ผู้ประกอบการนะคะ ร้านของเราก็เราอาจจะเป็นก็เจ้าของเองเราก็ ถือว่าเป็นผู้ประกอบการนะคะ ร้านนี้ก็เหมือนกัน เช่นนะคะ แม่ค้าเป็นผู้ประกอบการก็เป็นแม่ค้านั่นเองนะคะ มีขั้นตอนการผลิตนะคะ มีกระบวนการผลิตเป็นขั้นตอนนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้ออกมาเป็นผลผลิตก็คือกล้วยทอดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาเรา จะเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆของคนเราเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือรายได้ของเรานะคะ ว่าเรามีรายได้หรือเงินที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมากน้อยเพียงใด เช่น สมมุติว่านักเรียนมีเงินอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่นักเรียนเดือนเนี้ยพอเงินออกปุ๊บนักเรียนอยากจะได้ iPhone นะคะ สิบสอง นะคะ ซึ่งมันราคาเป็นยังไงคะ ราคาค่อนข้างสูงใช่ไหม เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงรายได้ของเราด้วยนะคะ สอง ราคานะคะ ราคาก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อสินค้าของเรา เช่นนะคะ ร้านรองเท้าอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ สินค้าเหมือนกันทุกอย่าง แต่อีกร้านหนึ่งขาย สี่สิบ บาท อีกร้านหนึ่งขาย ห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าก็อาจจะเลือกซื้อร้านที่มีราคาถูก นะคะ เพื่อที่ประหยัดเงินมากขึ้นนะคะ สามนะคะ รสนิยมนะคะ รสนิยมนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อสินค้า สมมุติว่า กางเกงตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยสวยเลย เราจะซื้อไหมคะ ไม่ซื้อใช่ไหม รสนิยมเช่นวัยรุ่นสมัยนี้ชอบใส่กางเกงยีนขาดขาดเซอร์เซอร์ใช่ไหมลูกนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อแบบที่คนแก่เขาใส่ปู่ย่าตายายเราใส่เนี่ย รสนิยมของวัยรุ่น วัยรุ่นก็ไม่ชอบ วัยรุ่นก็ไม่ซื้อนั่นเองนะคะ สี่เลยนะคะ คุณภาพนะคะ สิ่งของที่เราจะซื้อหรือสินค้าที่เราจะซื้อเนี่ย เราก็ต้องดูคุณภาพของมันนะคะ เช่น คงไม่มีใครอยากจะซื้อเสื้อขาดขาดนะคะ หรืออาหารที่หมดอายุมากินมาใช้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นคุณภาพก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้นะคะ เราเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อนั่นเองนะคะ การโฆษณานะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญเลย เช่นนะคะ เรานั่งดูทีวีอยู่มีโฆษณามาขั้น ครีมตัวนี้ ใช้ไปเจ็ดวันขาวใสหน้าไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีสิวนั่นเองนะคะ เป็น โฆษณาที่สามารถดึงดูดใจนะคะโน้มน้าวใจให้เราอุ๊ยอยากลองซื้อมาใช้จังเลยดูดิจะเห็นผลไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะสิ่งที่ดึงดูดให้เรานะคะเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเรียนเรื่องการผลิตสินค้าและบริการไปแล้วนะคะ วันนี้ก่อนจบการเรียนการสอนคุณครูก็อยากจะฝากการบ้านให้นักเรียนลองไปทำดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะออกแบบสินค้าของนักเรียนมาหนึ่งอย่างหรือ กิจการหรือร้านค้าของนักเรียนมาหนึ่งร้านนะคะ แล้วให้นักเรียนลองเขียนนะคะ เหมือนตัวอย่างเลยที่ครูให้มาเป็นตัวอย่างนะคะ ให้มีองค์ประกอบหรือปัจจัยการผลิตสี่หัวข้อคือ มีที่ดิน มีแรงงาน มีทุน มีผู้ประกอบการนะคะ มีขั้นตอนการผลิตและผลผลิตคืออะไรนะคะ ให้เขียนเป็นแผนภาพความคิดออกมานะคะ พร้อมกับวาดรูปผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของนักเรียนนะคะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูหวังว่าการเรียนการสอนวันนี้นะคะ นักเรียนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนและอย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ